เพื่อนๆหลายๆคนอยากจะขายของสินค้าใน Shopee แต่ไม่รู้ว่าขายอะไรดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ลองเอาสินค้ารอบๆตัวในบ้านเราเลยค่ะ อย่างเช่นเสื้อผ้าหรือหนังสือเก่าๆนะคะ ลองเอามาลงขาย เพราะสิ่ง Shopee ค่ะเขาเปิดให้ ลงสินค้ามือสองได้นะคะ ที่เสื้อผ้าที่ไม่ใช้ก็เอามาลงก่อนนะคะ ครูเบสลองแล้วนะคะ ลองเอาเสื้อผ้าของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยเอามาขายแล้ว ปรากฏว่าขายได้ค่ะ อย่างที่สองค่ะคือสินค้าที่เราใช้แล้วเรามั่นใจว่ามันดีนะคะ เราก็อยากจะมามอบความสุขมอบสิ่งดีๆ ที่เราได้เจอมาค่ะ ให้กับผู้คนเหมือนกัน เช่น ครีมนะคะ ถ้าเราใช้แล้วหน้าดีหน้าสวยหน้าใสนะคะ เราก็มั่นใจแล้วก็อยากให้คนอื่นนะคะ ได้ใช้ครีมแล้วหน้าใสเหมือนกันนะคะ อย่างที่3ค่ะก็คือสินค้านะคะ ต้องเป็นสินค้าที่มีความนิยมมีความต้องการของตลาดค่ะ แล้วเราจะไปศึกษาว่าสินค้าชนิดนั้นเนี่ยมีความนิยมยังไงคะก็คือเข้าไปใน Google Trend ได้เลยนะคะ ก็ไป search ว่าสินค้าไหนขายดี ลองนำ3อย่างนี้นะคะ ไปลงขายดูค่ะ